ไม่ให้คืนครับไม่ให้คืนแล้วก็แต่ที่แน่ๆนะห้ามส่งไป รับรวมกันนะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน วี ไอ พี นะคะ เชิญทุกคนเข้ามาเลยค่ะ นี่เป็นห้องอบรมของพวกเรา
ใช่แต่ว่า
ห้อง
ไปแยกกันไป
มีขนาดกว้าง
ยังมีหลายสาขา
ใหญ่ และก็มีเก้าอี้สุดหรู น่านอนมากๆค่ะ จะบอกว่าวันนี้เรามาฟัง ผู้มีประสบการณ์ขายที่ดิน ร้อยล้านบาท ได้ค่าคอมมิชชั่นตั้งสิบล้านบาทเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นกระเป๋าที่เก็บโฉนดหลายร้อยฉบับ มีที่ดินกว่าพันไร่ค่ะ ทำไมเขาถึงปิดการขายได้ เราต้องมาดูกันเลยค่ะ เนี่ยคุณจะเห็นว่าวิวบริเวณรอบบ้าน วี ไอ พี อ่ะ มันพระเจ้าจอร์จขนาดไหน ตรงนี้จะเป็นบริเวณนี้จะเป็นช่วงที่มีกังหันลมอ่ะอยู่ข้างบน แล้วกังหันลมอ่ะก็จะพัดเอาลมที่พัดมาจากเทือกเขาหิมาลัยอ่ะผ่านช่องลมตรงนี้ อากาศจะเย็นสบายตลอดทั้งปี พูลวิลล่าที่เราเห็นกันนั้นน่ะ ราคา หกจุดเก้า ล้านบาท บนพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา รู้ไหมคะว่าหลังคาเนี้ย ฝนตกไม่มีเสียงเลยนะ เขาทำให้มันแบบ luxury พูลวิลล่า มีสระว่ายน้ำขนาด เจ็ดคูณสาม เมตร สระว่ายน้ำเขาก็ออกแบบอย่างดีเลยทีเดียว นั่นที่เราเห็นนั่นก็คือชาบูกังหันนะคะ เป็นชาบูที่ใหญ่มาก ยอดขายหลักล้านต่อเดือน ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆ ลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งปีเลยค่ะ อยู่ที่เนี่ยเราต้องใส่เสื้อกันหนาวเลยนะคะ เดินตามมาดูเลยว่าวันนี้เราจะได้กินอะไร คือเราสั่งชาบูเดลิเวอรี่จากชาบูวิวกังหันตรงนั้นอะเพื่อมาส่งที่บ้าน วี ไอ พี อันนี้จะเป็นชาบูชุดเล็ก เพราะว่าเขาอาจจะมากันไม่เยอะ แต่ใครที่พาเพื่อนมาเยอะๆ มาครอบครัวใหญ่ๆนะคะ ดูโต๊ะที่นั่งก็ยาวมาก นี่นะคะ ถาดที่เราจะกินกันวันนี้ ครอบครัวเรามากันหลายคนค่ะ กินกันห้าหกคนอะคือกินไม่หมดนะ ทานข้าวเสร็จแล้วแล้วก็เดินลงมาดูวิวโดยรอบนะคะ เมื่อกี้เราดูบนบ้านพัก วี ไอ พี ตอนนี้เรามาเดินดูบนถนน คือถนนเนี่ย ทางขึ้นจะแบบสูงชันมากเลยนะคะ ใครสนใจอยากมองหาบ้านพักตากอากาศ ที่ดินลงทุน จะบอกว่าที่นี่ราคาขึ้นทุกปี วิวกังหันลมแห่งเดียวในโลกค่ะ